<coughs> สวัสดีครับ พบกับเฮียตี๋นะครับ ช่องเอมินทีวีอีกครั้งนะครับ วันนี้เฮียจะมาแกะกล่องนะครับ ตัวนี้จะเป็นหมวกกันน็อคนะครับ สั่งมาใหม่ หน้ากากมันแตกไปแล้วนะครับ อันนั้นสั่งมา น่าจะ2ปีแล้วนะ น่าจะใช้มา2ปี หลังจากมาวิ่งมอเตอร์ไซค์เต็มตัวก็เริ่มสั่ง เพราะก่อนหน้านั้นก็ใช้ของฟรีมา ตั้งแต่ติดรถยนต์ติดรถมอเตอร์ไซค์มา อันนี้สั่งมาจาก Lazada นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ก็จะสั่งเป็นสีแดงเหมือนเดิมนะครับ มัน ไซส์หมวกมันไซส์ วงรอบหัวเนี่ยประมาณ 59 นะครับ ถึง 60 โดยประมาณ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ตัวนี้น่าจะเป็นรุ่นเดิมๆแล้วนะครับ นี่นะครับ เฮียชอบใส่แบบไม่มีคางนะครับ เพราะว่ารำคาญ เป็นคนชอบที่ใส่ไม่มีคางนะครับ ตัวนี้จะมีมอก.นะครับ มีมอก.ก็คือเครื่องหมาย มาตรฐานอุตสาหกรรมแล้วกันนะครับ ว่า ตัวโรงงานนั้นๆได้มีการผ่านมาตรฐานนะครับ ในการผลิตสินค้าพวกนี้ มันก็ ดีกว่าไปซื้อของก๊อป ของ ที่มัน ไม่ได้มาตรฐานเนาะ อันนั้นเราไม่รู้ว่าตัวไหนมันใช้พลาสติกแบบไหนนะครับ นี่ก็กลิ่นพลาสติกมาเลยทีเดียวนะครับ ความรู้สึกว่า ตัวนี้ จะให้ สัมผัสที่นุ่ม กว่าอันเก่า เพราะมันเวอร์ชั่นใหม่ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ตัวของ อันนี้ก็ถือว่า แข็งแรงดีนะ ลักษณะการจับ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าตอนสวมเป็นยังไง โอ้โห สุดยอด มีความรู้สึกว่า แน่น นะครับ แน่นมากนะครับ เดี๋ยวเฮียจะลองใส่ตัวของบลูทูธที่เป็นตัวนี้นะครับ ถ้าใครใส่บลูทูธอยู่อ่ะ มีความรู้สึกว่า น่าจะ ถ้าดึงหูตัวนี้มา ตัวนี้มันจะมีร่องข้างในอยู่นะครับ ดึง ตัวนี้มาปุ๊บ ก็ถือว่า ใส่ไป ก็แน่นดีนะ คือความรู้สึกว่า แน่นก็ดีกว่าหลวม นะครับ อันนี้แม่งแน่นไปหน่อยนะครับถือว่าโอเคนะครับอันนี้ฟิตปังเลย ถือว่าฟิตเลยนะครับเพราะว่าแต่ว่าใส่ไปแล้วอ่ะนานๆเข้าไอตัวนี้มันก็จะแฟบลงแหละ แต่ก็ต้องใช้ระยะเวลาหน่อยแต่ว่าถามว่า ใส่แบบฟิตดี หรือแบบหลวมดีแต่เฮียก็คิดว่า ให้มันพอดีพอดีแล้วแต่คนชอบจริงๆ ให้มันพอดีให้มันฟิตหน่อยก็ดีเพราะว่าหนึ่ง มันจะได้แบบ ไอ้นี่เราไม่ เวลาแบบไปกระแทกอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันมีช่องว่างอยู่อย่างเงี้ยมันอาจจะแบบ อันนี้ได้แต่ว่าข้างในมันก็บุอันนี้มาอยู่แล้วเนาะ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับตอนสั่งก็ ต้องหาสายวัดมานิดนึงนะครับ อันนี้มาตรฐานอยู่ที่59นะครับวงรอบข้างในแต่ว่า มันก็จะมีพวกบุพวกนี้มานะครับ ก็ถือว่า ได้อยู่นะครับแล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยก็นิ่ม นะครับ แล้วข้างในก็จะมีช่องว่างตรง ที่เป็นหูนิดนึง นะครับ เดี๋ยวลองดูอีกที ได้อยู่แล้วก็ตอนถอดอะก็อาจจะแบบเนี้ย นะครับ ง้างขึ้นอย่างนี้นะครับโดยการ จับตัวเนี้ยนะครับ ง้างมานิดนึง มันก็จะถอดง่ายขึ้นนะครับ ถือว่า นะครับวันที่ผลิตเพิ่งผลิต เดือนกุมภานี่เองก็ถือไม่นานนะครับ ถือว่าก็โอเคนะครับใช้ได้อยู่ นะครับแต่ว่าอันเนี้ยไม่เกิน300นะครับก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะ บางคนอาจจะต้องอยากจะใส่ที่มันมียี่ห้อเพราะว่าบางทีมัน save หัวเราจริงๆรุ่นนี้มันก็ save อยู่แล้วนะครับก็ถือว่าโอเค ก็สมัยนี้อาจจะต้องเลือกพวกที่เป็น ตรงเนี้ยนะครับเป็น สี เอาไปกันแดดนิดนึงเพราะแดดแรงมาก เดี๋ยวนี้นะครับ โอเควันนี้ก็มารีวิวให้ดูนะเริ่มหมวกกันน็อค นะครับตอนซื้อตอนสั่งก็สิ่งที่ควรระมัดระวังทางออนไลน์ก็เรื่อง วงรอบของ ศีรษะนะครับ ว่าในคอมเมนต์อ่ะในตัวของรายละเอียดสินค้า มี บอกไหมว่าวงรอบเท่าไหร่นะครับเพราะว่าบางทีบางคนหัวมันใหญ่ หัวใหญ่มันก็จะทำให้แบบ การซื้อหมวกกันน็อคมาแต่อาจจะยังยากขึ้นอาจจะต้องไปลองด้วยตัวเอง นะครับโอเควันนี้ก็รีวิวตัวหมวกกันน็อคเพียงเท่านี้นะครับตัวนี้ซื้อมาเอง นะครับ200น่าจะ50ประมาณนี้นะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe ช่องเอมินทีวีให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ